มือยายพินเป็นไรพ่อจ๋าแม่จ๋ามือยายพินเป็นไรกดโทรศัพท์ไม่ไปแล้วมือไม่มีเลือดแล้วมั้ง นี่จ้ะยายพินมาหาเก็บบัวนะจ๊ะวันเนี้ยอุ้ยเฮ้อต้องระวังนะเศษดินริมเนี่ยเศษแก้วเศษขวดมันมีจ้ะ นี่จ้ะมาหาเก็บฝักบัวแห้งๆเอาไปเพาะโอ้ยฟอแล้วเม็ดฟอแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วก็มาหาฝักสดกินด้วยจ้ะ เมื่อกี้มองเห็นตรงไหนฝักจะเล่งเท่งเลยจะเล่งเท่งจะเล่งเท่งเลย นี่จ้ะ ที่หลายสิบไร่เลยนะเนี่ยเป็น10-20 ไร่เลยปลาชุมมากเลยนะที่เนี่ย ยายพินจะบอกนะ ฝักบัวเยอะมากเลย ลูกน้องยายพินเก็บอยู่ตรงโน้นในป่านั่นนะเห็นไหมนะพายเรือกุ๊ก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 อะ เดี๋ยวลูกพี่หาเก็บกินตรงนี้ก่อน เรียกลูกน้องครึ่งชั่วโมงเลยบอกพี่อยากกินไม่ขึ้นเอามาให้วิเก็บกินเองก็ได้แก้วเอ้ย แต่ฝักบัวที่อยู่ข้างบนบนเนี้ยมันจะไม่ค่อยหวานนะไม่เหมือนที่อยู่ในน้ำนะจ๊ะ จริงจ้ะ ฝักบัวที่อยู่ข้างบนบนอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราเก็บดอกไปไอ้นี่ด้วย ดอกเอาไปทำยำกิน กิน มันบำรุงหัวใจจ้ะ บำรุงหัวใจตับไตไส้พุง โอ้โหเจอฝักดำแล้ว ไอ้แก้วกวางเสียงพี่พินร้องมั่งนะพี่พินจะลงไปเอากวักดำ พอโอ้โอ้โอ้แกต้องวิ่งมาช่วยพี่นะ ยายพินเป็นลูกพี่ไอ้แก้วเป็นลูกน้อง ลูกน้อง ยายพินเรียกไอ้แก้วตั้งประมาณครึ่งชั่วโมงเลยให้เอาฝักบัวขึ้นไปให้ แบบให้ขึ้นไปคุยไงเจรจาคนที่แก้วก็จะเป็น แฟนของคนเมื่อกี้เนี่ยที่ยายพินมาสั่งให้เขาเก็บไอ้นี้ให้อ่ะ เก็บหน่อบัวให้อ่ะยายพินได้สองฝักแหละ สองฝักใหญ่ๆเม็ดต้องนี่ต้องตาเหลือกๆอย่างนี้นะ ตาโตๆอย่างเงี้ยเม็ดจะอร่อย กำลังกินพอดีกินเลยนะเนี่ย มีเยอะมากเลยนะพ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้าพูดถึงว่าติ้งต่างว่าเรามีตะขอมาเราไม่ต้องลงเก็บได้เลยจ้ะ เนี่ย มันมีเยอะเลย ได้สองฝักพอไหมแต่ก็อยากได้อีกอะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยเนี่ย ที่เป็น10-20 ไร่เลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ไหลบัวต้มก็อร่อยนะเอาไปต้มกับกระดูกหมูแต่ไหลบัวนี่เอายากมากกว่าไหลบัวงะไหลใหญ่ๆนะ เอายากมากกว่าไอ้นี่อีกนะ เอามากกว่าไหลแก่เอายากมากกว่าไหลอ่อนยายพินเคยทำคลิปอยู่สมัยก่อนเนี้ยเวลายายพินเห็นรถแมคโครขุดหนองที่ไหนยายพินก็จะตามไปเก็บไหลบัวจ้ะ เห็นไหม ก็มีคนมาเก็บขายอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้ ยายพินก็ทำคลิปแล้วทำคลิปอีกแล้วว่า อันเนี้ยนี่อันนี้คือต้นอย่างนี้นะเอาไปปลูกนะ ไปสองฝัก ถ้าเรายังแบบต้นเราหาไม่ได้เราสั่ง ฝักนี้ก็ได้โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเม็ดดีๆก็หลุดหายไปหมดละมันแห้งไง เนี่ยเม็ดแก่ๆอย่างเงี้ยเอาไปเคาะเปลือกออกนะ เคาะเปลือกออกแล้วก็เพาะได้จ้ะเม็ดฝักแห้งๆอะนะ ไหลบัวไอหัวบัวเง่าบัว บำรุงหัวใจสรรพคุณบำรุงหัวใจบำรุงร่างกายจ้ะเป็นยาอายุวัฒนะจ้ะ ไม่มีไอ้นี่จ้ะไม่มีสารพิษอะไรนะ ใช้บูชาพระได้อะไรได้เนี่ย สมัยก่อนที่ ยายพินยังลงน้ำได้นะหนองนี้ยังไม่มีบัวแบบนี้นะยายพินจะมาหางมหอยอย่างเงี้ยกินนะ ตอนที่ว่ายังไม่ได้ไปอยู่โรงงานนะ พอไปอยู่โรงงานแล้ว กล้าลงน้ำลึกไหมไม่กล้าจ้ะเพราะว่า มันนานจัดแล้วที่ว่ายายพินจะได้ลงน้ำอ่ะ ให้ไปลงไปงมหอยอย่างสมัยก่อนแบบ ไปคนเดียวอย่างเงี้ยสมัยก่อนอย่างเงี้ยยายพินเคยมางมหอยได้นะคนเดียวอ่ะ เพราะว่า อันตรงนี้เนี่ย ที่นาแปลงนี้อันนี้สมัยก่อนนี้ตรงเนี้ยที่นาตรงเนี้ยเป็นที่นาพ่อยายพินไง ถามว่าทำไมยายพินคุ้นชินกับตรงนี้ เพราะตรงนี้ก็คือบ้านพ่อ ที่พ่อยายพินน่ะ ที่พ่อยายพินแล้วตอนนี้พ่อยายพินก็เลย ไป พ่อยายพินได้เมียบ้านในอ่ะห่างกับตรงนี้ไปประมาณ 4-5 กิโลใช่ไหมล่ะพ่อยายพินก็เลยขายที่ให้ป้า พี่สาวพ่อ แล้วก็ไปซื้อนาอยู่ข้างในไงตรงนี้ยายพินก็เลยบางคนบอกโหยายพินแกไม่กลัวเหรอมาลุยตรงหนองไม่กลัวเพราะฉันเคยกินฉันเคยนอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เป็นเด็กๆ ตอนเป็นเด็กๆปู่ย่าพาออกนาออกอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้มันยังไม่ได้เป็นขุดหนองกว้างๆอย่างนี้จ้ะ หนองยังไม่ฟ้างอย่างนี้เนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีอาชีพอะไรอ่ะ มาหาเก็บไหลบัวงมไหลบัวขายอ่ะมันได้เป็นอาชีพเลยนะจ๊ะวันหนึ่งได้เยอะนะลูกน้องยายพินวันหนึ่งได้เป็นพันนะจ๊ะ กำละ5 ฝักเนี่ย กำละ4 ฝัก5 ฝักกำละ10 บาท10 บาท แล้วก็ โอ้เยอะเลยเดี๋ยวพาลงไปเก็บ วันหนึ่งถ้าได้100 กรัมก็ได้1,000แล้วจ้ะสองคนผัวเมียเนี่ย วันหนึ่งได้เป็น100 กรัมจ้ะขายหมดไหมโอ้โหไม่พอจะขายจ้ะ ถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆทุ่งแบบนี้นะ ไม่ต้องไปอะไรมากเลยจ้ะเนี่ยไม่ต้องไปอะไรมากนะมีอาชีพกับหนองบัวนี้ได้เลยจ้ะจริงนะไม่ได้ล้อเล่นนะ แล้วถ้าบัวใบสวยๆเนี่ยเอาไปทำข้าวห่อใบบัวได้เลยนะเลือกใบสวยๆตัดถามว่ามีคนซื้อไหมใบบัวมีคนรับซื้อนะจ๊ะ ทุกวันนี้ที่ไม่มีคนมารับซื้อเพราะเราไม่เคยทำไปขายไงแต่ถ้าเรามีออกไปขายปุ๊บเนี่ยแม่ค้าเขารู้ว่าเราขายปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมาหาซื้อมารอซื้อเราจ้ะถ้าเรามีไปบ่อยๆนะ ไม่รอไอ้แก้วละหากินเองก็ได้ โตละ หากินเองได้ละ ต้องชะเง้อต้องดูตาโตโต โตแล้วเนี่ยกินได้ละ นี่ก็โตนะเนี่ยขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วแต่บัวบนแห้งมันจะไม่ค่อยหวานเนี่ยขนาดนี้กำลังพอดีกินเลยเนี่ยเดี๋ยวจะพินแกะให้ดูนะ ฮะ เม็ดเป่งดีจังเลย แก้วถามไม่รอเธอละ เขาถามว่า ฝักบัวก็ขายได้ ดอกบัวล่ะ ถ้ากำดอกบัวไปขายวันพระเนี่ยขายได้ไหมได้ เล็กไม่ได้ นี่ฝักใหญ่ได้ จะกินฝักเป้งๆอยู่ในน้ำอ่ะมันจะหวานจะกรอบ บัวมันแห้งมันจะ บัวมันแห้งเม็ดมันจะหนืดๆจ้ะ ถ้าบัวในน้ำมาพอเรากัดมันจะเปาะเปาะเปาะหวาน แกรู้ดีจังนะยายพิน เพราะยายพินเป็นคนบ้านทุ่งจ้ะ แล้วยายพินก็จะไม่ซื้อฝักบัวตลาดกินด้วย เพราะว่าฝักบัวเนี่ย เราเก็บไปวันนี้นะรสชาติอร่อยมากนะ แล้วพอเราไปวางไว้พรุ่งนี้เราไปกินสิ ไม่อร่อยจ้ะมันก็จะแค่รสชาติมันๆเฉยๆมันจะไม่หวานนะ จริง เนี่ย เราเก็บไปใหม่ๆอย่างเงี้ยถ้าเรานั่งกินนะมันจะเปาะเปาะเปาะแต่กินฝักบัวแล้วห้ามนอนใกล้ใครนะเราจะตดผายลมปรูดปรูดปรูดเลย ตดเก่งจ้ะ เนี่ยมองได้ตาเปล่านะฝักเนี้ยใช้ได้ เดี๋ยวพี่นาวให้ดู โอ้ เลยฝักนั้นมาได้ยังไง วิธีเก็บฝักบัวก็เอากวักบัวก้านยาวๆแล้วก็เหนี่ยวมา หันโทรศัพท์ขึ้นข้างบน เนี่ยเห็นไหม ทุตายายพินนะ ถึงบอกว่ายายพินนะทำมาทุกอาชีพ เคยทำมาก่อน แล้วยายพินบอกว่า ฝักบัวร่วงเดี๋ยวเม็ดมันก็ขึ้น มันไม่ค่อยขึ้นหรอกจ้ะเม็ดมันแข็งเม็ดมันเปื่อยเน่าแต่ถ้าเราไปเพาะขึ้นจ้ะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวจะเอาไปทดลองให้เพื่อนๆดู นี่ดูเนี่ยฝักเนี้ยน่าจะแก่ เหี่ยวแล้วโอ้นั่นไงตาดำปีเด้ไปกลับบ้านได้แล้วจะมืดแล้วเดี๋ยวโดนลูกบ่นผัวบ่น ตาแดงเกี่ยวข้าวนะเนี่ยวันเนี้ย ไปเฝ้าบ้านให้ตาแดงก็ขโมยปลาตาแดงอีกวันเนี้ย เพื่อแฟนคลับแต่เนี่ย หลายๆคนอยากได้ไงยายพินก็เลยมา เอาไอ้นี่ให้ สั่งให้ลูกน้องเก็บให้ โทรศัพท์ไม่ได้หรอกโทรศัพท์ลูกน้องคุยไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวลูกน้องไม่ทำตาม ไป เยอะมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยรองเท้าลื่น ฝักนี้ก็น่าจะได้นะเนี่ยเอาได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่เอาดีกว่าเสี่ยง เดี๋ยวล้มไป ไม่แข็งแรงอยู่ด้วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เป็นลมล้มแบะล้มแบะ หาเก็บฝักแห้งสักสองฝักซิที่มีเม็ด โอ้ยถ้าจะเน่ามั้งเนี่ย เน่าไหมตัวเอง โอ้ย จะงมไหลก็ขี้เกียจละงมจนเบื่อแล้วเนี่ย เห็นไหม โอ้ยเม็ดยังไม่เน่า เดี๋ยวขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวล้มเนาะ ล้มหกคอมเมนต์เก่งเก๋ลำบากเลยนะจ๊ะ